สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ พามาชมพระ ได้มาใหม่นะครับพระคง เป็นทรงพระคงนะครับแต่ว่าองค์เบิ่มนะครับ เออเดี๋ยวจะ นั่นให้ดูครับ เออพระคง ที่ผมมีอยู่นะครับ นี่ก็เจ้าเดียวกันนะครับพวก เขาแบ่งให้มา อันนี้ ของแปลกนะครับ ของแปลกก็จะมาเอามาแบ่งปันให้เพื่อนดู อันนี้อันนี้พระคง องค์ องค์ที่มีอยู่ครับ เห็นนะเดี๋ยวเพื่อนชม นี่ครับขนาดอะ แต่เนื้อเก่งนะครับแก่งเก่ง เป็นหินเลยอ่ะ เนี่ย เป๊ะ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  นี่เป็นหินแล้วครับเพื่อนครับ แต่มีอักษรนะครับมีอักษร เอ่อ ไม่รู้ว่าเขาจาน จานมือหรือว่า หรือว่าปั๊มกดลงไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนดูนะโอ้โห องค์เริ่มนะครับเนื้อเป็นหินเลยอะ แล้วก็อักษรเนี่ยเป็นเห็นพวกบอกว่าเป็น อักษรฝักขาม ฝักขามก็เป็นอักษร ของของทางเหนือนี่แหละครับที่ เอ่อ เห็นว่าประยุกต์มาจาก ทางมอญทางอะไรนู่นนะครับ ทางล้านนานี่ก็ เก่าแก่มากนะครับก็ก็ได้รับอิทธิพลจาก มอญ มาเยอะนะครับทั้งตัวอักษรนะครับศิลปวัฒนธรรมนะครับที่ลำพูนนะครับ เยอะมาก ลำพูนนี่เป็นมอญนะครับก็พระนางจามเทวีนะครับธรรมวัตรถ้าเข้าไปศึกษาจริงๆอักษร เก่าแก่โบราณที่ ลำพูนเนี่ยจะเป็นอักษรมอญนะครับเพื่อนครับ มอญละโว ก็ พระนางจามเทวีไม่ได้เป็นขอมนะครับ เป็นมอญครับเพื่อนครับ เนี่ยมัน แบบว่าเราก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียน เขาเขียนมาหรือว่าปั๊มน่าจะเขียนเนาะ จานเปียกอะครับ ส่วนที่เป็นรอยบิ่นนี่ก็ มาจากกูนะครับ เป็นพระกุ นี่ครับเพื่อนครับ เป็นหินแล้ว แข็งเป็นหินเลย ตัวก้นนี่ก็เป็น เป็นจานนะครับ เขียนเป็น แม่อักษรโบราณเนาะเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเขียนว่าไงต้องให้คนที่ชำนาญนะครับเขาดูครับ แต่เป็นทรงพระคงเนาะเพื่อนเนาะนี่ครับ ให้ดู ให้ดูนะ เหมือนกันเลย อันนี้อันนี้พระคงนะครับสีดอกพิกุลนะครับ นี่ฮะ เนี่ยทรงพระคงแท้ๆเลย อืม แต่องค์โตองค์โตกันน่าจะเป็นเกจิยุคหลังเลยครับสร้างครับ แต่ก็เก่าเก่าเป็นหินเลยจากดินนะเนี่ยอันนี้เป็นดินเผาแล้วเขาใส่ในกูครับ อาจจะเป็นเกจิเนาะเกจิยุคหลังเหรอ เราก็ไม่แน่ใจแต่เป็นอักษรเนี่ยเป็น จะเป็นอักษรธรรมล้านนาก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เห็นดูกันหลายคนแล้วว่า ไม่ใช่อักษรธรรมล้านนานะครับเพื่อนครับ เป็น อักษรฝักขามอะไรเป็นนู่นครับ เนี่ย เหมือนกันเลย ทรง <laughs> พระคงพระเปิมแต่จะออกแนวพระคงมากกว่านะ พระคงนี่ก็ อันนี้ก็โอเคนะครับองค์เนี้ย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะแม่ พอพวกก็แบ่งให้มานะครับแบ่งปัน <laughs> ก็ขอบคุณ นะครับ อันนี้ก็ กดพิมพ์ก็ออกมาอย่างเงี้ยครับบีบ นี่ครับ อันนี้ก็ บินนะครับอันนี้พระคง เนื้อออก สีดอกพิกุลนะครับ สวยๆซึ้งซึ้งตา สบายตาดีจัง อายุพันปีนะครับพระพวกนี้ สมัยพระนางจามเทวีแน่นอน พวกแบ่งให้มาราคามิตรภาพ อันนี้ก็แข็งเป็นหิน แข็ง แข็งมาก นี่ครับ ของแปลกมาให้เพื่อนได้รับชม แล้วก็จะมีอันนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าผมได้ให้เพื่อนดูยังเนาะ อันนี้เป็นซุ้มกอนะครับ ก็เนื้อหาก็โอเคนะมี คราบความเก่านะครับเขาเรียกอะไรนะไข่ยุงเลย <laughs> พวก ที่เขาเล่นพระเขาจะเรียกว่าอะไรไข่ยุงไข่ยุงอะไรนะ ขี้แมงสาบไข่ยุงอะไรไม่รู้ครับเนี่ยครับติดตามเนี่ยครับเก่าๆข้างหลังอันนี้ข้างหลังนะครับ นี่ขอบข้าง นี่ข้างหน้านะครับ โอเคอยู่นะ อันนี้ได้จากพี่โลกนะครับตอนที่ยังอยู่พี่โลกนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนกัน ก็เสียของ เสียเสียงพ่อเงินไปหรือไงนะครับหรือไม่ใช่พ่อเงินมาเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เนี่ยเนื้อโอเคนะลึกซอกแขนลึกมากครับ ดินอะไรก็ใช้ได้นะ คาบคาบความเก่า เก่าเก่า นี่ คาบไข่ไข่ยุงอะไรไม่รู้ครับที่เขาเรียกกัน ขี้แมงสาบ คงวางไว้ในหิ้งอะเนาะข้างบนหิ้ง ก็ มาแบ่งปันให้เพื่อนชม ดูอะไรอีกนะอันนี้อันนี้ผ้าใหม่ครับ อันนี้ผ้าใหม่พระเอ่อ นี่เป็นหลวงพ่อเงินเนาะพวกนี้ดูแล้วมั้ง นี่ปู่ทิมอันนี้ปู่ทิมก็ดูแล้วเนาะ อันนี้อันนี้ ผ้าใหม่ของครูบาดวงดีนะครับวัดท่าจำปีนะครับเชียงใหม่นี่เองครับ เป็นสังกระจายนะครับ พระดีที่คน คนต่างถิ่นก็ไม่รู้เนาะคนเชียงใหม่ก็จะเสาะหากันแต่ราคาก็ไม่แพงครับ เคยขึ้นไปถึงหลักหลักพันนะครับแต่ วันนั้นไปขอแบ่งปันมาก็หลักร้อยนะครับ <laughs> สังกระจายข้างหลังก็จะเป็นตะกรุดนะครับ แกะดูไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้เพื่อนดู เพราะว่า อันนี้ แบ่งปันกันมา มิตรภาพ ราคามิตรภาพ กรอบนี้ก็จะเขาก็จะใส่เป็นกรอบอะไรนะ หลวงพ่อโตเนาะวัดบางกระทิงเนาะ กุบางกระทิง กรอบนะครับ แต่มาใส่นี้ก็ได้พอดี เนี่ยครับ เก่านะเนี่ย มีตะกรุดนี่ นี่ <laughs> วัด วัดบ้านฟ่อน อำเภอหางดง วัดบ้านฟ่อนครูบาดวงดีนะครับดวงดีนะฮะ ดวงดีแล้วก็สมญาท่านนะ แล้วฝังตะกรุด ครูบาดวงดีก็ ดีนะครับชื่อก็ดีอยู่แล้ว สังกัจจาย เรียกเนื้ออะไรนะผมลืมไปแล้วเนี่ยพวกผงว่านผงยาพวกว่านพวกอะไรผสม มวลสารเนาะหลายอย่างนะครับ ครับก็วันนี้โอ้ก็ยาวกันนะเกือบสิบนาทีเลยครับมาเพื่อนดูเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ชมแล้วเนาะ ปุทิมครับ ปุทิม หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินที่ว่าเอาล้างแล้วก็ได้แค่นี้ครับ ก็ไว้ใช้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคอมเมนต์มีคุณค่านะครับสำหรับช่อง เด่นอมูเล็ตนะครับขอบคุณครับ